ก็ผ่านไปครับสำหรับผลงานเพลงที่ให้เกียรติแนะนำกันเข้ามานะครับเสียงจากหัวใจนะครับกับหลงเสียงนางหลงเสียงนางที่เพิ่งจบไปเป็นเสียงร้องของโชคชัยโชคอนันต์นะครับก็เป็นผลงานเพลงเก่าๆที่เลือกสรรมาให้ฟังกันตามคำแนะนำนะครับยังมีผลงานเพลงอีกหลายเพลงทีเดียวที่ให้เกียรติแนะนำกันเข้ามานะครับเพิ่มเติมกันเข้ามาหลายสายทีเดียวนะครับท่านกำลังติดตามรับฟังลูกทุ่งกู๊ดนิวครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่ง ท่านก็สามารถแนะนำผลงานเพลงกันได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวันอาทิตย์นะครับพบกับลุงติ๋ว Jakkavut Punwamara นะครับขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ท่านผอ.โครงการชลประทานอ่างทองท่านผอ.พรินทร์สุทธิบุตรนะครับท่านจัดหางานจังหวัดอ่างทองครับนางสาวจิรานุชพุ่มมะลิท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่วิเศษชัยชาญนะครับนายกทวัฒน์ทองโอภาสนะครับร่วมสนับสนุนรายการให้ลุงติ๋วได้มาจัดรายการเพลงลูกทุ่งกู๊ดนิวอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ฟัง ในวันหยุดพักผ่อนหย่อนใจวันอาทิตย์นะครับหลายท่านก็บอกว่าไม่ได้หยุดหรอกฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายครับงานเพลงที่แนะนำเพิ่มเติมกันเข้ามาอยากจะฟังเพลงโค้งสุดท้ายของนพรัตน์ไม้หอมนะครับเดี๋ยวจัดให้ ต้องรอ อะไรนะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ต้องรอ ต้องรอดมากอดเธอนะครับอ้าวต้องรอดมากอดได้ของอาจารย์สลานะครับจากแม่น้องน็อตนะครับแนะนำผลงานเพลงนี้มา แล้วก็มี สาวต่างแดนนะครับสาวต่างแดนมินกระบะ <laughs> มินกระบะ แนะนำผลงานเพลงน้ำเย็น น้ำเย็นอะไรนะ น้ำเย็นแก้วนั้นแหม <laughs> เขียนเองอ่านเอง อ่านไม่ออก วันที่ได้ วันที่ได้คำตอบของไม้พิรมพรอีกสายหนึ่งนะครับแนะนำมา แล้วก็จากท่านฟังที่อยู่สารแดงนะครับอันนี้ก็ยุคยุคเดียวกับผู้จัดเลยเนี่ย <laughs> บอกว่าอยากจะฟังเพลงนี้ครับทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เกิดทันหรือเปล่าที่ทันไหมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกอย่าลืมเมืองไทยของเพลินพรมแดนนะครับทันครับทัน ถ้าคนรุ่น สองพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยทันแน่นอนกับผลงานเพลงของเพลินพรมแดนเพลงนี้นะครับอย่าลืมเมืองไทยจากสารแดงนะครับรุ่นๆกัน หลอกถามอายุลุงติ๋วไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณนะครับโอ้วันนี้เริ่มทยอยมาแล้วสำหรับงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามามากมายหลายเพลงทีเดียว ถ้าชั่วโมงแรกไม่ทันก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในช่วงชั่วโมงที่สองนะครับชั่วโมงแรกนี่คงจะมาส่งท้ายในชั่วโมงแรกกันด้วยผลงานเพลง มนรักส้มตำนะครับจากการแนะนำของน้องกล้าวอบทมนะครับก็ช่วงนี้อากาศร้อนๆก็อาจจะส้มตำทำให้แซ่บนะ ไม่ต้องใส่พริกมากนะครับ เดี๋ยวโอ้โห ส้มตำนี่ก็เป็นของโปรดไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวอีสานนะครับ ทั่วประเทศไทยและไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่ชื่นชอบส้มตำหรือปะปายาป๊อกๆนะครับ ต่างชาติก็ชอบกันมากเลย คิดอะไรไม่ออกก็สั่งส้มตำนะครับ อาหารหลัก ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ กะเพราไก่ไข่ดาวส้มตำ เอ่ออะไรอ่ะ <laughs> ของโบราณโบราณก็ ลุงติ๋วชอบของโบราณนะครับ เพราะว่าเป็นคนรุ่นเก่าอ่ะ ขนมก็ต้องขนมแบบโบราณโบราณอย่างอ่างทองบ้านเรานี่ขนมหวานนี่สุดยอดอร่อยมากๆนะครับ ใครได้ทานแล้วก็ต้องติดอกติดใจซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน ก็ถ้าเกิด เราได้เปิด จังหวัดของเราให้มีการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ่อยๆมากๆเราก็จะได้นำของดีของจังหวัดอ่างทองเราได้ไปเผยแพร่ให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วก็เอาไปฝากกับคนที่บ้านนะครับก็อดใจรออีกไม่นานครับเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราก็จะได้กลับสู่สภาวะปกติหรือใกล้เคียงนะครับเป็นแบบ New Normal เราก็จะเปิด การท่องเที่ยวกันซึ่งตอนนี้จังหวัดอ่างทองของเราก็มีกิจกรรมมีงานต่างๆมากมายทีเดียวนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของงานวีรชน แสวงหานะครับ วีรชนคนแสวงหาทราบว่ามีงานกันมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์และวันนี้วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะครับก็มีกิจกรรมที่น่าชื่นชมมากมายใครอยู่ใกล้ๆอำเภอแสวงหาก็ไปเที่ยวกันนะครับคืนนี้คืนสุดท้ายแล้ว ก็จะมีงานกิจกรรม ปูดอกปูแก้วที่วิสิตชัยชาญต่อนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆงาน ก็จะได้นำมาบอกกล่าวให้กับท่านฟังแฟนๆลูกทุ่งกู๊ดนิวกันได้ทราบกันต่อไปครับ ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง